แปลง pdf เป็น Word ตัวอักษรสระมาครบกับคุณครูนุ้ย ดอทคอม นะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ พิมพ์เว็บนะคะ pdfcandy dot com นะคะ ไม่ต้องมีไม่ต้องมีเว็บนะคะ ไม่ต้องมีเว็บ pdfcandy dot com ในช่อง ยู อาร์ แอล เลย แล้วก็กด enter นะคะ นี่ก็คือหน้าเว็บนะคะ pdf Candy นะคะ ไว้สำหรับแปลงไฟล์นั่นเองนะคะ สังเกตว่าไม่มี www ข้างหน้านะคะ จากนั้นไปที่ pdf to JPEG ค่ะ เราต้องแปลงไฟล์ pdf เป็นไฟล์ JPEG หรือไฟล์รูปภาพก่อนนะคะ แล้วก็กดบวกนะคะ add ไฟล์ หรือจะลากไฟล์ pdf มาวางก็ได้ค่ะ ทำได้สองวิธีนะคะ กดบวก แล้วก็ไฟล์ pdf ที่เราต้องการ ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกเลยนะคะ ทีนี้คุณภาพมีอยู่สามระดับนะคะ ต่ำกลาง สูงนะคะ ขอเลือกกลางก็แล้วกันนะคะ Convert pdf ก็รอนะคะ รอแปลงไฟล์ไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเสร็จสมบูรณ์ค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว Success ดาวน์โหลดไฟล์ค่ะ ปุ่มสีเขียวนี้นะคะ คลิกเลย อพอดาวน์โหลดเสร็จนะคะ เราก็ต้องคลิกที่ สามเหลี่ยมนะคะ ที่มันชี้ขึ้นนะคะ แสดงโฟลเดอร์ค่ะ คลิกเลย ไฟล์ไปอยู่ที่ดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลด ได้ C user administrator download หรือว่าหรือว่าแถบด้านซ้ายนะคะ this พี ซี พี ซี ของฉันนะคะ คลิกให้มันกระจายออกมานะคะ ก็เห็นคำว่าดาวน์โหลด คลิกดาวน์โหลดนะคะ ไฟล์เราชื่อ unit หนึ่ง นะคะ unit หนึ่ง คลิกขวาเพื่อแตกไฟล์นะคะ แยกไฟล์ไปที่ unit หนึ่ง ก็จะเป็นโฟลเดอร์มาแล้วนะคะดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเจอไฟล์นะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ เราก็จะต้องอัพไฟล์นี้นะคะ ขึ้นไปที่ Google Drive ของเราก่อนนะคะ โดยเราจะต้องล็อกอินเข้า เข้า Drive เราก่อนนะคะ ไปที่จุดเก้าจุดนะคะ แล้วก็คลิก Drive นะคะ จะต้องมี Gmail นะคะ ถ้าเรามี Gmail เราก็จะสามารถใช้ Google Drive ได้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของ Google นะคะ Drive มาที่หน้า Drive ของฉันแล้วนะคะ นี่เป็น Drive ของเรานะคะ จุได้ สิบห้า กิกะไบต์นะคะ เราต้องกดคำว่าใหม่นะคะ เพื่อจะอัพไฟล์หรือโฟลเดอร์นะคะ ของของครูนุ้ยนี่เป็นโฟลเดอร์นะคะ ถ้าครูมีไฟล์เดียวก็อัพเป็นไฟล์ก็ได้ ดาวน์โหลด Unit หนึ่ง อัปโหลด มีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ไฟล์ด้วยกันนะคะ ที่จะทำการแปลงนะคะ อัปโหลดขึ้นไปก่อนนะคะ ก็รอสักครู่นะแปลงนะคะ ถ้าไฟล์เราเยอะก็ต้องรอนานนะคะ ถ้ามีไฟล์เดียวแป๊บเดียวนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ มีเครื่องหมายถูกสีเขียวนะคะ อัพมาแล้ว ดับเบิลคลิกเข้าไปใน Unit หนึ่งนะคะ ลองหนึ่งอันที่จะทำการแปลงนะคะ คลิกขวาที่ไฟล์ที่จะทำการแปลงนะคะ เปิดด้วย Google เอกสารนะคะ รอสักครู่อ่ามาแล้วนะคะอ่ะหน้าแรกยังไม่ใช่นะคะ หน้าแรกนี่เป็นต้นฉบับนะคะ ยังเป็นไฟล์รูปภาพอยู่นะคะ งานของเราที่เราต้องการก็คืออยู่ที่หน้าที่สองนะคะ แปลงเสร็จเรียบร้อย มีตัวหนังสืออักขระวรรณยุกต์นะคะ ตัวเลขตัวเลขนะคะ มาพร้อมเลยนะคะ แต่ว่ารูปแบบการจัดกึ่งกลางอะไรอาจจะไม่ได้มาด้วยนะคะ แล้วก็ค่อยไปจัดเองก็ได้นะคะ แบบมาครบขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องพิมพ์อะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ แล้วก็คัดลอกไปวางใน Word ของเรานะคะ เพื่อทำงานต่อ หรือว่าเราจะแก้ไขในนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วค่อยเซฟ อ่า แล้วค่อยเซฟเอาก็ได้ ก็แล้วแต่นะคะ วิธีนี้นะคะ น่าจะดีมากๆเลยนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ ที่เราจะต้องการทำแผนการสอนหรือว่าใบงานใบความรู้ต่างๆนะคะ ที่เราได้เป็นไฟล์ pdf มานะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องครูนุ้ย ดอทคอม ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ